ด่วน EPS Thailand ประกาศผลสอบ Point 12 งานอุตสาหกรรมเพศชายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถไปตรวจโรคและจัดเตรียมเอกสารตามรายการที่ 1 ถึงที่ 6 ให้เรียบร้อยนะครับ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและจัดส่งไปถึง กระทรวงแรงงานหน่วยงาน EPS Thailand ตาม ที่อยู่ข้างล่างนะครับ คุณต้องจัดส่งให้ถึง หรือต้องจัดส่ง ได้จนถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับ วันสุดท้ายก็คือวันที่ 16 เมษายนคุณต้องจัดส่งก่อนนะ อย่าไปจัดส่งหลังวันที่ 16 นะครับเขาจะดูตราประทับ เป็น ตัวยืนยันนะครับ ฉะนั้น วันนี้สามารถไปตรวจโรคได้เลยครับขอให้ตรวจโรคได้ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาเป็นต้นไปแล้วนะครับ วันนี้สามารถไปตรวจโรคได้เลย ไม่ต้องรอแล้วครับ ไปตรวจโรคได้เลยนะครับ นะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่สอบผ่านด้วย กรุณาอ่าน เอกสารให้เรียบร้อยนะครับ กรุณาอ่านเอกสารให้เรียบร้อย แล้วก็ เข้าไปดูหน้า Facebook ของอาจารย์มาครับรายละเอียดมีหมดครบหมดว่าเอกสารเตรียมอะไรมั่งจัดส่งไปที่ไหนนะครับ อย่าพลาดนะครับ รีบเลยนะครับ รีบเลย อ่านข้อมูลข่าวสารให้ชัดเจนแล้วค่อยจัดส่งนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่รายงานตัวคงค้างอยู่ อย่าไปรายงานตัวนะครับ เพราะรายงานตัวซ้อนไม่ได้ครับ